สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง ม้ง channel นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็วันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมแค่อยากจะมา ถ่ายรอบๆบ้านที่มีรีสอร์ทให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 31 ธันวาคมนะ วันนี้เขาก็เคาท์ดาวน์กันนะครับ ซึ่งรอบบ้านผมก็มีรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเที่ยงคืนนี้เราจะมาดู ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่เขามา พักนะครับ เขาเคาท์ดาวน์แล้วก็จุดพลุกันนะครับ เดี๋ยวเรา เที่ยงคืนแล้วเราก็มาดูกันนะครับ ครับนี่ก็คือแถวบ้านผมนะครับ ก็ จะมีรีสอร์ทด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่บนเขาบนดอยเนี่ยก็คือรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยว ประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาถ่าย ให้ทุกคนดูนะครับว่า ถึงเที่ยงคืนเนี่ยเขาเคาท์ดาวน์เขาจุดพลุ จะสวยขนาดไหนกันนะครับ ซึ่งทุกปีมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ปีนี้เขาจะ จุดกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งมีโควิดด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:58 นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นักท่องเที่ยวที่เขามาเคาท์ดาวน์นะครับ ก็ จะจุดพลุสวยงามขนาดไหนกันครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มจุดไปแล้วนะครับ ก็นี้แถวบรรยากาศบ้านผมนะครับ เขาจุดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ จุดกันแล้วครับ 59 นะครับ ตอนนี้ โอ้สวยนะครับ หลายที่หลายทางเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ถ่ายตรงไหนดีนะครับโอ้ ครับก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2555 นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2565 นะครับ สวยมากเลยครับ ว้าว สวยครับ สวยครับบรรยากาศ แต่หนาวมากเลยนะครับ หลายที่หลายทางเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทบนดอยนะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวที่เขามาพักกันเนี่ยเขาก็มาเคาท์ดาวน์กันนะครับ ว้าว สวยครับสวย หนาวมากเลยนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ หนาวมากเลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ สวยครับสวย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ซึ่ง ลมพัดมาด้วยนะครับ หนาวมากเลยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ